ต่อกันอีกหนึ่ง เวอร์ชันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแฮนด์นะครับเวอร์ชันสอง size L นะครับ เป็น L plus หนึ่ง นะครับ มีความสูงเพิ่มขึ้นมา สี่ เซนนะครับ รองรับ ชุด multi function นะครับ จาก martens นะครับผม ตัวนี้นะฮะ วิธีการนะครับนำมา เข้าประกับแฮนด์นะครับ หรือปากกาจับงานแคมแบบนี้นะครับ ทำการลบคมฮะอันดับแรก ครับผม ซิลิโคนนะครับ ซิลิโคน อะไรก็ได้ครับ ซิลิโคนหล่อลื่นนะฮะ ฉีดเข้าไปครับ นี่นะครับผม หันด้านนวม หันด้านช่องลมนะฮะเข้าหาตัวนะฮะ กดกับพื้นนะครับ นี่นะครับ ชิ้นแรกนะฮะ ข้างซ้ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมาข้างขวานะฮะ เราจะต้องใส่ปลอกยางนี้เข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับ หันนะครับ หันด้านนี้ขึ้นมา กดเข้าไปนะครับ ผมก็ใช้วิธีการกดนี่แหละครับ ไม่มี ไม่มีเครื่องทุ่นแรงอะไรนะฮะ นะกดเข้าไปแบบนี้นะ พอมันสุดนะฮะ ตรงโค้งนะครับ ให้กดเข้ามาลงโค้งพอดีนะ มันก็จะได้พอดีเป๊ะเลยนะ <coughs> นำชุดนี้เข้ามาเสียบดูครับ ว่ามันขึ้นมาที่หัวไหมนะฮะ มันมีรูน็อตให้เราเจาะนะครับ รูนี้ ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ หมุนต่อ กดไม่ลงนะครับ ต้องหมุนหานะฮะ หมุนไปกดไปนะครับ โอเคครับขึ้นมานะฮะ พอดีนะฮะ มันเกินนะครับ มันเกินก็ต้อง ขยับขึ้นมาหน่อย โอเคนะฮะ ก็คือดู ดูที่ความสวยงามด้วยนะครับ พอดีเป๊ะเลย ครับ เข้าแคมป์ปากกาเลยครับ จากนั้นนะครับ บิดห้าองศานะครับ โอเค เวอร์ชันสองนะครับ เวอร์ชันสอง ครับ จากนั้นนำสายคันเร่งมา ออเดอร์ เซตนี้เป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับ ครับ นำเฟกนะครับ กระดูกงูนะครับมา ครับ วัดนะฮะ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ตัด ตัดเฟกออกมานะ ประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็ผ่า นะครับ ตัวนี้เราจะประกอบแบบผ่านะครับ ขั้นตอนเหล่านี้นะ ผมทำแบบนี้นะ ทุกอันนะ จากนั้นนะครับ ปลดสายไฟออกมา ครับ นำสายไฟนะครับ สอดเข้ามาในรูเลยฮะ ตัวนี้ก็ตามชิ้นงานเลยนะครับ ผมไม่ได้เพิ่มปลั๊กตัวเมียไปให้นะฮะ มีแต่ตัวผู้นะครับ นำเฟกมาฮะ อ่า เข้าเฟกนะครับ กระดูกงูนะครับ เข้าไปที่สายไฟก่อนนะครับ อันดับแรก นะครับ จากนั้นนะครับ สอดเฟกนะครับ เข้าไปประมาณหนึ่งในสามส่วนของระยะ ด้ามจับ โอเคครับ จากนั้นนำสายคันเร่งมานะครับ แทงนะครับ จังหวะนี้คือเราแทงผ่านเฟก และสายไฟนะครับ สอดผ่านเข้ารูไปเลยฮะ แล้วก็ กระทุ้งไปเลยครับ นี่ฮะ จากนั้นนะครับ จับ หันนะครับ เม็ด หัวนะครับ เข้าไปข้างในฮะ กดเข้าไปครับ แบบนี้ฮะ ดึงสายไฟลงมาพร้อมกับสาย สายคันเร่งแต่ง พร้อมกับแต่งสายคันเร่ง ให้สุดนะครับ เด็กแทงสายคันเร่งนะครับ ขึ้นไปข้างบนให้สุด ดึงสายไฟลงมา เรียบร้อยครับ จากนั้นป้อนป้อนเข้าไปพร้อมกันเลยครับ ทั้งสายคันเร่งแล้วก็สายไฟ นะครับ ค่อยๆกดเข้าไปฮะ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะฮะ มุมมือเราได้แล้วนะครับ ให้ทำการเจาะตามศูนย์ด้วยดอก สองจุดห้า นะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยดอกสว่าน กี่มิลวาจำไม่ได้ละ เพื่อที่เราจะเจาะเกลียวปล่อยนะครับ ไม่ใช่สกรูนะเป็นเกลียวปล่อย สามจุดสอง นะครับ สามจุดสอง แล้วก็นำหัวสกรูนะครับ หัวไขควงนะครับ เอช ทู นะฮะแล้วก็นำน็อตมา ครับ ก็เสร็จขั้นตอนแล้วครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม นี่ฮะ เวอร์ชันสองครับ ไซส์ L พัดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไซส์ L พัดหนึ่งฮะ นะครับ พร้อมใช้งานเลยครับตัวนี้ ครับ นี่ครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะ พร้อมกับราคาแฮนด์สามร้อยห้าสิบบาทเป็นเก้าร้อยบาท ครับ ส่งถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องโอนตังค์นะฮะเก็บปลายทางนะครับ ครับผม เวอร์ชันสอง size L plus หนึ่ง multi function ครับจาก Martens นะครับ ครับ นี่ครับ Handkook ครับ นิ่งสนัดตัดสบายฮะ โอเคครับผม ผมก็ลาไปเท่านี้นะฮะเดี๋ยวจะตัดต่อแล้วก็อัปโหลดวันนี้ครับผมสวัสดีครับ